ปูตินกล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งก็รวมถึงหัวหน้าพิวากด้วยล่ะค่ะ ปูตินเองก็กล่าวนะคะว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตในครั้งนี้นะคะ ส่วนการสอบสวนเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปล่ะค่ะก็แน่นอนนะคะ จีนก็เลยเตือนสติค่ะ ผ่านสื่อกบไทม์ในเช้าวันนี้นะคะ บทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะจีนเองก็บอกว่าคิดดูให้ดีนะคะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยวากเนอร์เนี่ยควรจะเป็นใครที่ได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์มากกว่ากันระหว่างนาโต้กับรัสเซียนะคะ จีนเองก็ฝากไว้ให้คิดในจุดนี้ล่ะค่ะ ก็ถามว่าแล้วการที่ไม่มีอยู่ของหัวหน้าพิวาคนนี้เนี่ยจะส่งผลอะไรต่อรัสเซียยูเครนหรือไม่นะคะ ทางด้านของรัสเซียก็ให้ข้อมูลว่าทางด้านของกองทัพรัสเซียเนี่ยก็ไม่ได้ใช้บริการของพี่วากมาช่วงหนึ่งแล้วนะคะ รัสเซียเองก็มีอะไรที่เป็นของตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะคะ แล้วก็ทางด้านของสื่อตะวันตกเองรวมทั้งผู้นำของตะวันตกเองก็มุกเดิมๆค่ะท่านผู้ชมคะตีไข่กันเข้าไปนะคะ ก็สื่อกบธรรมก็มองแล้วค่ะว่าต้องการที่จะ discredit ปูตินนะคะ ว่าเป็นฝีมือของใคร รู้อยู่นะคะ ก็เพื่อที่จะทำลายความเชื่อมั่น ทำลายความน่าเชื่อถือของปูตินนี่แหละค่ะจีนเองก็เลยต้องออกมาเตือนสติผ่านทางสื่อกบไทม์นะคะ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยทางด้านของพี่วากเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อใครมากกว่ากันระหว่างนาโต้กับปูตินนะคะ ก็ลองพิจารณาดูเอาให้ดีๆค่ะ ฝากไว้ให้คิดในจุดนี้นะคะ รัสเซียเองก็ยังคงเดินหน้าต่อนะคะสำหรับการจัดระเบียบโลกใหม่กับการประชุมบริกส์ในเวลานี้ค่ะ ส่วนหน้างานเนี่ยก็คงจะยาวๆไปนะคะ ทางด้านของตะวันตกเองก็หมดงบแล้วนะคะ ถังแตกไปตามๆกัน ความช่วยเหลือก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงสายป่านจะไปได้ยาวแค่ไหนค่ะ ทุกฝ่ายก็ยอมรับนะคะ แม้กระทั่งเซเลนสกี้เองก็ยอมรับค่ะว่าเป็นไปได้ยากนะคะ ส่วน เอฟ สิบหก เนี่ยอย่าว่าแต่ต้องไปฝึกเครื่องของซูกับ เอฟ สิบหก เลยนะคะ เพราะคนละค่ายคนละฝ้ากันนะคะ เอาเป็นว่าข้อแรกเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเรื่องภาษาของนักบินก่อนนะคะ ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่นะคะ ต้องใช้เวลาทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนเครื่องบินกว่าจะไปถึงจริงๆเนี่ยก็ประมาณสิ้นปีนะคะ ตุลาเป็นอย่างน้อยค่ะ ถึงตอนนั้นนะคะ หน้างานของบริเวณหน้างานเนี่ยก็คงจะคืบหน้าไปไกลแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทางด้านของพี่วากเองนะคะ ก็ได้ออกมากล่าวก่อนหน้านี้เพียงสองวันนะคะ เจ้าตัวเลยค่ะ หัวหน้าพี่วากนะคะ ก็บอกว่าเขากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่จะทำให้รัสเซียเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งละค่ะ